พื้นที่มุกดาหารครับ
อืม
จากอีสานลงใต้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าที่ภาคใต้ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายคนหนึ่งค่ะคือตัวเขาเนี่ยเกิดอาการคลั่งยาแล้วหลังจากนั้นเอามีดที่ซุ่มพกเอาไว้ไปแทงเจ้าหน้าที่ตำรวจตชดตายคาบ้านของตัวเองเลยค่ะ
วิตคาด่านต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้มีกระแสในเรื่องของการสแกนม่านตาแล้วก็มีการชักชวนกันลงทุนด้วยเลยทำให้คนไทยหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะระบบนี้มันคืออะไรกันนะรวมไปถึงคนรอบตัวทั่วประเทศก็เกิดคำถามขึ้นด้วยเช่นกันค่ะวันนี้เราจะพามาดูนะคะว่าการสแกนม่านตาแบบนี้คืออะไรและเขาทำไปเพื่ออะไรบุคคลที่เราจะพูดคุยด้วยนะคะคุณภัคพลตั้งตรงฉินผู้จัดการบริษัท Two for Humanity ประเทศไทยจะมาเล่าให้กับเราฟังในวันนี้สวัสดีคุณภัคพลค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันคือระบบอะไรเหรอคะ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าเราเป็นระบบยืนยันความเป็นมนุษย์นะครับที่เราเรียกว่า
อ๋อ
Proof of Human แล้วจริงๆถูกสร้างขึ้นโดยคุณแซมอัลต์แมน
ค่ะ ฉันไม่ใช่ เอ ไอ นะ <laughs>
<laughs> ถูกต้องครับ แล้วจริงๆผู้สร้างระบบนี้ขึ้นมาครับ คือคุณแซมอัลต์แมนที่เป็นคนสร้าง ChatGPT
อ๋
อืม
ว่าในขาหนึ่งนะครับที่เขาเห็นแล้วว่า
อ
เอ ไอ เนี่ยมันมีกระแสมาแรงมากนะครับมีการ
ครับ
อืม
พัฒนาอย่างรวดเร็ว
อืม
ตอนนี้เราไม่มั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ
มันคือมนุษย์จริง ๆ หรือมันคือ เอ ไอ กันแน่
อุ๊ยจริงแยกไม่
ครับ
เออ
นะครับ
ออกแล้วอ่ะ
โอ
สิ่งที่เราอ่านสิ่งที่
้
อืม
เราได้ยิน หรือแม้แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราเราดูไม่ออกเลย
ครับ อืม
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเราใช้ระบบตัวหนึ่งที่เรียกว่า CAPTCHA นะครับเวลาที่เว็บไซต์ต่างๆ
อืม
ไม่แน่ใจว่าเราเป็นมนุษย์จริง ๆ หรือเปล่า เขาก็จะให้เราพยายามทำ CAPTCHA
อ่า
ที่เป็นการจิ้มว่าอ่ะทางม้าลายอยู่ไหน
ให้เลื่อน
ให้เลื่อนอ่ะ
ให้เลือกรูป
ถูกต้องครับแต่ถ้าเราลองเอาสิ่งนั้นนะครับ
อ่า
โยนให้ ChatGPT หรือว่า เอ ไอต่างๆ
ค่ะ
มันจะแก้ไขได้ด้วยความรวดเร็วเลย
อืม โอ
โอ
เพราะฉะนั้น้เรียกได้ว่าปัจจุบันนะครับ
้
เราอาศัยสิ่งนั้นอีกต่อไปไม่ได้แล้ว
เออ
อืม
ต้องมีบางอย่างที่ดีกว่า เราก็เลยสร้างไอ้ระบบยืนยันความเป็นมนุษย์เนี้ยขึ้นมา
โอ้
ครับ เออ แล้วเวลาเราจะยืนยันเนี่ย ไม่ทราบว่าได้ลองสแกนแล้วหรือยังฮะ
อ๋อส่วนตัวผมแน่นอนครับในฐานะผู้จากการประจำประเทศไทยก็มี
ครับ อืม
ค่ะ
โอกาสได้เป็นคนได้ยืนยันความเป็นมนุษย์เป็นคนแรก ๆ ของประเทศเลย
อืม
ครับใช่
ครับ
เกิดเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ที่มาที่ไปนอกจาก ChatGPT แล้วในประเทศไทยนะฮะ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าประมาณสัก สาม ปีที่แล้วเนี่ยทางคุณแซมอัลต์แมนกับทีมก็มีการคิดค้นเทคโนโลยีนี้ขึ้นมานะครับอย่างที่บอกคือด้วยความตั้งใจเนี่ยจะมาถ่วงสมดุลกับ
อืม
เอ ไอ อีกทีหนึ่งเนาะ
อืม
ในขณะที่เราเห็นการใช้งานของ เอ ไอ เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายมากๆสิ่งสิ่งนี้เราเชื่อว่าจะกลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกนะครับเพื่อให้เราสามารถมี
ฮะ
ไอ ดี สักอย่างนะครับเราก็เข้าไปท่องโลกอินเทอร์เน็ตแล้วบอกได้ว่าฉันคือมนุษย์จริง
โอ
อืม
ๆไม่ใช่ เอไอ
้
ไม่ใช่บอทนะเพื่อทำให้
ค่ะ
เอ่อการใช้งานในโลกออนไลน์ครับมันมีความโปร่งใสมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อืมเอ๊ะแล้วระบบแบบนี้นี่ทำไมถึงได้เลือกที่ประเทศไทยด้วยเกี่ยวข้องยังไงกับคนไทยเหรอคะ
อืม
ครับจริงต้องบอกว่าประเทศไทยเราอะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่โดนเอ่อมิจฉาชีพหลอกเยอะมากนะครับ
โอ้จริง
แค่ปีที่แล้วเองเนี่ยคนไทยถูกหลอกไปมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านครั้ง
โอ
หรือเป็นจำนวนค่าเสียหายเนี่ยมากกว่า
้
สี่หมื่น ล้านบาท
ในนั้นสามร้อยมีของดิฉันด้วยค่ะ
ครับเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นความสำคัญมาก
เออ ครับ
ที่เราจะต้องเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็เอาเทคโนโลยีตัวเนี้ยระบบการยืนยันความเป็นมนุษย์เนี้ย
อืม
อืม
เอามาให้กับคนไทยของเรา
โอ
แต่ปัจจุบันครับต้องยอมรับว่ามันมีความเข้าใจผิดอย่างแพร่หลายเยอะมาก
้
ค่ะ
อืม
รวมถึงว่า World เนี่ยเอ่ออาจจะเก็บข้อมูลชีวมิติ เก็บภาพม่านตานะครับก็ขอยืนยันตรงนี้เลยว่าทางบริษัทเนี่ยไม่มีการจัดเก็บ
อา
ไม่มีการซื้อ ไม่มีการขาย
อ
ครับ
ข้อมูลชีวมิติใด
า
ๆ
ครับ
ค่ะ
สิ่งเดียวที่เราทำได้เนี่ยคือการยืนยันความเป็นมนุษย์
อืม
ไม่ใช่ยืนยันความเป็นตัวตน
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจากสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา
ครับ
เวลาที่คนไปรับบริการที่เจ้าตัวสแกนม่านตาที่ชื่อ ออฟ เนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า World ไอ ดี ขึ้นมา
ครับ
จาก World ไอ ดี เนี้ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนคนนั้นเป็นใคร
อืม
ทำงานอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหน
อ้อ
เรารู้เพียงแค่
ฮะ
คือไม่มีข้อมูลเลย
อย่างเดียว ไม่มี
อืม
รู้แค่ว่าเขาเป็นมนุษย์
ข้อมูลเลย
เป็นคนจริง
ถูกต้อง
ๆ
เออ
ใช่ครับ
โอ้ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยทีนี้ เมื่อมีประโยชน์มหาศาลขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากรู้ว่าตอนนี้มีองค์กร หรือมีพันธมิตรไหนที่ใช้ระบบของ
ครับ
World บ้างแล้วครับ
ครับ ก็ปัจจุบันทั่วโลกครับ มีแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบของ World เนี่ยมากกว่า สี่ร้อย แอปพลิเคชัน
โอ
รวมถึงแพลตฟอร์มชั้นนำของโลกอย่าง
้
Tinder นะครับอย่าง
อา
อืม
Razer หรือว่า Shopify ในไทยเองครับ
ค่ะ
เราก็จะมีแพลตฟอร์มหลักๆอยู่ สี่ เจ้าด้วยกันนะครับ ตั้งแต่พันทิป
อืม
เพื่อทำให้สิ่งที่เราเห็นในกระทู้ต่างๆเนี่ยมันมีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
ว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันเป็น เอ ไอ หรือว่าเป็นมนุษย์กันแน่นะครับ
ค่ะ
ในฝั่งของ Event Pop ในการซื้อตั๋ว สังเกตว่าเดี๋ยวนี้เราซื้อตั๋วกันไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะว่าเราจะใช้จะมีคนใช้ เอ ไอ กับบอทครับกว้านซื้อตั๋วไปหมดเลย
อา
จริงฮะ
แล้ว
เออ
ใช่
ก็มาปล่อยราคาสูง
แล้วก็บอกในราคาที่สูงถูกต้องครับ
ค่ะ
ความโปร่งใสของตรงนั้นก็หายไป
อืม
เออ
รวมถึงในฝั่งของ Who's Call นะครับที่เป็นแอป
อาใครโทรมา
ถูกต้องเขาจะรู้เลยว่าคนนี้น่าจะเป็นมิจฉาชีพไหม
อืม ค่ะ
แต่ปัจจุบันมันก็มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ
อืม
คนก็ใช้เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของบอทมาปลอมแปลงเสียงมาพยายามโทรเพื่อหลอก
อืม
หลังจากที่ Who's Call เนี่ยทำการเชื่อมต่อกับระบบ World
ค่ะ
ก็จะทำให้มีความมั่นใจตรงนี้มากขึ้นนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็สุดท้ายในฝั่งของระบบเกมด้วยก็จะมีตัว
ครับ
Ragnarok นะครับเกมที่ค่อนข้างโด่งดังมากๆ
อืม ครับ
ก็เอาตัวระบบ World เข้าไปใช้เพื่อดูว่าผู้เล่นเนี่ยเป็นผู้เล่นมนุษย์จริง
อา
ๆ หรือเปล่า
ไม่ใช่บอตเล่น
ค่ะ
ไม่ใช่บอทเล่นแน่นอน
แน่นอน
คือตอนนี้โลกเรามาถึงที่เราจะจำเป็นต้องสแกนม่านตาแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
ขนาดนั้นเลยไหมฮะ
ผมเชื่อว่าในปัจจุบันนะครับ อย่างที่บอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยของสิ่งที่เราเห็นเป็น เอ ไอ กับบอทแล้ว
เออ
แต่เราเชื่อว่าในอีกสัก
อืม
สองถึงสาม ปีอะครับ เลขนั้นจะไม่ใช่ ห้าสิบ แต่จะกลายเป็น
มันจะสูงขึ้นไปอีก
มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
โอ้โ
้
เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
ที่มนุษยชาติของเราเนี่ยจะสามารถอยู่กับ เอ ไอ ได้อย่างปลอดภัยมากที่สุด
คือถือว่ามั่นใจที่สุดกับการสแกนม่านตาใช่ไหมครับเป็นเป็นนวัตกรรมใหม่
ใช่ใช่ครับผม แต่ว่าอย่าง
เพราะว่าสายตาหลอกกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเราจะไม่ได้ใช่
<laughs> เออแล้วตาห้อยๆย้อยๆอย่างนี้ได้ไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจ
ไอ้เปลือกไม่เกี่ยวครับให้ดูไม่ได้ทำเหมือนในหนังได้ไหมแทงแทงลูกตาออกมา
เอาไม่เกี่ยวนะ
โอ้
มาใช้อย่างนี้
อันนั้นก็จะเป็นหนังเกินไปนะ
อันนี้ก็ดูหนังเกิน
โหดไป
เออ แฟนตาซีนะ
โอ้
เออ
ใช่ใช่
ไม่มีแบบนั้น
ค่ะ
ไม่มีครับไม่มี
ให้แสดงความมั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอน
อืม
เออ
เอ๊ะแล้วที่มีคนเขาเห็นกันว่าสแกนแล้วแจกเงินด้วยมันเป็นยังไงอะคะ
อืม ครับต้องบอกว่าเราเนี่ยไม่มีการแจกเงินนะครับเรามีการให้สิ่งที่เรียกว่าโทเค็นที่ชื่อว่า
อ๋อ
World Coin ซึ่ง World Coin เนี่ยมีมูลค่าจริงนะครับที่สามารถไปแปลงเป็นเงินบาทผ่านผู้ประกอบการดิจิทัลต่างๆที่มีใบรับรองอนุญาตจากกลตได้
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
ในมุมของบริษัทเนี่ยเราก็มองว่าแทนที่เราจะเอาเงินลงทุนนะครับไปกับการโฆษณา
ค่ะ
เราก็เอาเงินลงทุนตรงนี้มาให้กับผู้ใช้งานจริงดีกว่า
เอามาแจกดีกว่า อ๋อ
อืม
เพื่อให้มีฐานผู้ใช้งานจริงเพื่อให้มีการใช้งานจริงๆขึ้นมา
อืม
อืม
เข้าใจและสบายใจขึ้นนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าก็ถ้าต้องการม่านตาของเราเป็นเพียงเพื่อการแสดงตัวตนว่าเราเป็นมนุษย์ค่ะสบายใจว่า
ครับ
World ไม่ได้เก็บเลยว่าเราเป็นใครชื่ออะไรทำงานที่ไหนเป็นยังไง
อืม
สบายใจได้แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนโลกถ้าเกิดว่าใครไม่ไม่เดินตามไม่ทำตามอาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังก็ได้นะโหวันนี้ได้ความรู้ดีจริงๆเลยนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณภัคพลตั้งตรงฉินนะคะผู้จัดการประจำประเทศไทยของบริษัท
ใช่
True for Humanity ประเทศไทยขอบคุณมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณสำหรับเวลามาร่วมรายการนะครับ เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะ ออกมาให้สง่างามอีกทีฮะ
อืม
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
Hilux Revo ดีลแรงๆ ประหยัดเหลือๆ แรงหนึ่งออกรถง่าย ผ่อนสบายแค่ สี่พัน กว่าต่อเดือน แรง สอง พร้อมฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง พิเศษส่วนลดสำหรับลูกค้าเก่าที่เข้าศูนย์บริการ รถแรงต้องโปรแรงวันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้
ครบคุ้มเครื่องใช้ไฟฟ้า กับมหกรรมเซลล์ใหญ่แห่งปี ทุบราคาสุดโหด Power by Mega Sale หกถึงสิบสี่ กันยายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ขวดใหม่เป๊ปซี่ซ่าเต็มสิบสิบบาทห้ามพลาด
โรคร้ายมารุมกลางดึกทำยังไงดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยงั้นไปที่นี่สิอืม ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาเปิดกลางคืนเหมือนกลางวันเลยไม่ว่าจะมาตอนไหนสุขภาพของคุณมั่นใจได้ไม่ต้องรอถึงเช้าโรงพยาบาลเจ้าพระยา
แพงจังยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพงหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหนให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่และเสริมโภชนาการเขาด้วย ไฮ คิว Plus Super Go พร้อมห้าสารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลายนี่แหละหัวใจสำคัญ ไฮ คิว Plus Super Go
New Yaris Ativ Hybrid ใช่กับทุกความรู้สึก
ใช่กับทุกเส้นทาง
จังหวะที่ใช่ในแบบเรา
ไม่กล้ายิ้มเพราะกลัวเห็นริ้วรอยผิวหย่อนคล้อยแล้วก็ใช้ Olay Super Collagen Peptide ช่วยลดเลือนห้าริ้วรอยแห่งวัยอย่างเห็นได้ชัดเต็มที่ได้อารมณ์ไหนคือไม่กลัวเรื่องริ้วรอย
แม่การเรียนรู้เล็กๆของลูกยิ่งใหญ่เสมอ ใหม่ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
ย้ายมาดูพรีเมียร์ลีกจอใหญ่กับ เอ ไอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี แค่สมัครแพ็คพรีเมียร์ลีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคาพิเศษวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้สิทธิ์ลุ้นโชคทุกสัปดาห์มูลค่ารวมกว่า สอง ล้านบาทตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่มเติมโทร หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า หรือ หนึ่งห้าสามศูนย์
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดีตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กยสิบห้าสิช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออกใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกยสิบห้า
ใจไม่ยอมแพ้
วันนี้เลิกดีวันอังคารเซ็นสัญญาเลยวันอังคาร ไปไหนอะ
ไป เค เอฟ ซี ดิวผู้พันวันอังคารใหม่คู่ฮิตไก่ทอด สิบสาม ชิ้น สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้
แม่การเรียนรู้เล็กๆของลูกยิ่งใหญ่เสมอ ใหม่ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
ใหม่กระต่ายบินโททรล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรลบรรเทาห้าอาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดาวนี่สูตรใหม่สำหรับหน้าฝนตากผ้าหน้าฝนใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ยัง
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว นกขั้วโลก สูตรลับความอร่อยคู่ครัวไทยมากว่า สามสิบ ปี หอมอร่อยใครๆก็ชง มาดื่มกันกาแฟแคทเธอรีน หอมอร่อยทุกซอง New Yaris เอ ที Hybrid จังหวะที่ใช่ในแบบเรา หลอดไฟ แอล อี ดี บี วัน สว่างนานไม่กลัวดับ
แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีหน้าจอทีวีฮะช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองหวิดเกิดเหตุการณ์สยองครับอยู่ดีรถกระบะลื่นฝนไปชนกับรถนักเรียนสองแถวรถสองแถวนะครับนักเรียนเขานั่งเป็นแนวทั้งสองแถวเลยเกือบโศกนาฏกรรม ปัญหาอะไรเคราะห์ดีเกือบโศกนาฏกรรมมีคนเจ็บมีคนตาย
อืม ครับ
ฝนตกๆด้วยนะคะ ไปภูเก็ตกันหน่อยค่ะ เพราะว่าจุดที่ท่องเที่ยวเนี่ยคุณผู้ชมหลายคนอยากจะขึ้นไปชมความสวยงาม นอกเหนือจากทะเลใส ลมพัดผมเนี่ยปลิวสยายเลย มีธงชาติปักอยู่สวัยสะบัดสวยมาก แต่ปรากฏว่ามีนักศึกษากลุ่มหนึ่งเขาอ้างว่าขึ้นไปถ่ายงาน และเขาต้องการความเรียบเรียบก็เลยไปม้วนเก็บธงชาติค่ะ